สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอา รู้สึกว่า พอฝนหยุดไปเดี๋ยวลมวีวีเลยพี่น้องนะครับ ลมหนาววีวีแล้วมามาเริ่มมาอ่อนๆแล้วลมกันได้ ครับ มาจากทางพีได้บาทมาจากทาง ตะวันออกเฉียงเหนือพีได้บาท คาดว่าน่าจะเป็นลมหนาวเนาะอ่ะ หนาวก็พ่อหนาวแล้วละบึกเขาก็ออกแล้วพี่ เขาลูกพี่ใหญ่ออกห่วงแล้วพี่น้องบาทอ่ะ โอ้คักคักโอ้ไม่ต้องห่วงใหญ่ๆแบบของเราไหม เขาขี้งัวเนาะ น้ำใสแล้ว ข้าวขี้วัวออกห่วงแล้วพี่น้อง โม่คัก แต่ละกัว เขาเรียกว่าดอกเขา อ่ะไปหาเลาะเบิ้ง หมองเขาสิทำมาหากินด้วยบ่ในช่วงแรงนี่ แรงมาหอดเนี่ยเขาสิเฮ็ดหยังบ่เนี่ย โอ้วัตถุดิบมา ปาดขิงว่าพี่น้อง อย่าไปกองไว้เสียเนาะบาดนี้เนาะเฮ็ดปุ๋ยเฮา เอาไปหมักเป็นอินทรีย์วัตถุว่าเถอะเป็นปุ๋ยหมักนั่นเองนะครับ เพื่อเอาไปสร้างโรงอาหารให้กับพืช นะครับ สร้างโรงอาหารให้กับพืชโรงอาหารจะได้ว่าเตียก็คือ หม่องที่พืชอยู่นะเฮาจะได้เอาตัวนี้ละใส่นะครับเอา การ ไอ้เอียงก่อน ขี้งัวกับเฟื่องเขาที่มันย่อยดีแล้วนี่นะครับเอาไปใส่ต้นไม้นะครับ เพื่อเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินที่จริง หลังจากมันย่อยแล้วเขาเอิ้นเป็นอินทรีย์วัตถุเนาะย่อยดีแล้วเอิ้นเป็นอินทรีย์วัตถุนะครับ การนำอินทรีย์วัตถุไปใส่ก็มีมี วัตถุประสงค์อยู่สี่อย่างนะครับพี่น้อง อย่างแรกก็คือใช้เป็นวัสดุคลุมดิน อ่ะคลุมดินนี่บ่จำเป็นต้องย่อยก็ได้เด้อ่ะเป็นวัสดุที่ยังบ่ทันย่อยก็ได้เช่น อ่าฟางเขาขี้แกบนะครับแกบฟางเขาขี้เลื่อยเนี่ยใส่คลุมดินได้เลย เพื่อรักษาความชื้นในดินแล้วก็เป็นการ เลี้ยงจุลินทรีย์ในดินนํนะครับใส่คลุมดิน อย่างที่สองเนี่ยใส่เพื่อความอุดมสมบูรณ์ของดินนั่นก็คือใส่เป็นปุ๋ยนั่นเองเมื่อใส่อินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่ย่อยสลายดีแล้วลงไปในดินนี่ก็จะกลายเป็น แหล่งอาหารนะครับ แหล่งอาหารให้กับพืชหรือที่เขาเว้ากันง่ายๆคือโรงอาหารพืชนั่นเอง <laughs> นะครับคันเขาเปรียบใส่คนก็คือต้นพืชก็คือคน นะครับดินก็คือโรงอาหารนะครับ โรงอาหารก็ต้องมีอาหารนะบ่แม่นมีแต่โรงอาหารเปล่าๆดินคือกัน บ่แม่นมีแต่ดินเปล่าๆจะต้องมีธาตุอาหารพืชที่เป็นประโยชน์อยู่นำ นั่นก็คือ ธาตุอาหารพืชจากอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับ ต่อมากอะนอกจากจะใส่เพื่อความอุดมสมบูรณ์เนี่ยยังใส่ปรับสภาพดินเนี่ยอินทรีย์วัตถุนี่หรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนี่ ปรับสภาพดินความเป็นกรดเป็นด่าง อ่าอันนี้เขาเรียกว่าสภาพทางเคมีเนาะความเป็นกรดเป็นด่างให้สมดุล นะครับแล้วก็ ปรับปรุงโครงสร้างดินน้ำเฮ็ดให้ดินร่วนซุยถ้าเป็นดินเหนียว นะครับเฮ็ดให้ดินร่วนซุยน้ำอากาศผ่านได้สะดวก หรือถ้าเป็นดินทรายที่น้ำที่บ่เก็บน้ำบ่เก็บอาหารพืชเนี่ยก็ ให้ดูดซับน้ำดูดซับธาตุอาหารพืชได้ดี นะครับนี่ก็คือประโยชน์ของอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวเบิ่ง หมองที่ทำมาหากินก็มานะยายแก้วมันจะมาเตรียมสถานที่นะ เพิ่นว่าปฏิเหตุโอ้ลมหนาวมาแล้วพี่น้องวีวีมาแล้วคือแล้วมานี่ไปแล้วล่ะฝน <laughs> นะเตรียมไว้ละสิปลูกผักมาเถอะนะครับ จากการที่เขาเอาปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกมาใส่ดินให้มันอุดมสมบูรณ์ ก็ส่งผลให้พืชผักของเขาเจริญเติบโตงอกงามนะครับพี่น้องเบิ่งเบิ่งหมัก พริกมะเขือ บ่อึดกินบ่นี่ นี่ผักไอ้ อิหยังก็ล่ะ ขึ้นทรายปลูกตั้งแต่ปีไก่นี่พี่น้องตั้งแต่แล้งปีไก่ตั้งแต่ หน้าหนาวปีไก่ยังยังอยู่ยังยังให้เห็นอยู่นะครับ โอ้เพิ่นเตรียมไว้แล้วตัวนี้ยายแก้วเตรียมพร้อมตัวนี้ เตรียมพร้อมที่จะปลูกแล้วตัวนี้นะครับ นะจากดินขี้ดินธรรมดานะครับ เมื่อใส่อินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเข้าไปก็ส่งผลให้กลายเป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นี่เนี่ย สีอึมซึมเสละพืชมักนี่ จะในลมมาวีวียายแก้วก็สิทำการเพาะต้นไม้เพาะผักตัวไป ปลูกผักไว้จะกินเนาะ นะครับส่วนผักที่อายุยืนเส้นพวกมะพริกมะเขือนี่ ก็ปล่อยไว้เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นของเขาเองนะครับ เบิ่งมะพริกใหญ่ต้นนี้พี่น้อง มันสมบูรณ์ สมบูรณ์โพดสมบูรณ์แห้ง เบิ่งหมาก ข้าหมากล่มไม่ว่าเถอะ แม่นเบิดปุ่น ปุ่น มีแต่หมากพริกกระรด ดินดีพี่น้องดินดี แหล่งอาหารหรือโรงอาหารของพืชตรงนี้โรงอาหารมองนี้อุดมสมบูรณ์ว่าเถอะ อุดมสมบูรณ์ไปด้วย แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์อุดมสมบูรณ์ไปด้วยจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์เนี่ยพี่น้องเบิ่งหนึ่ง เบิ่งลักษณะเนื้อดินนี่ เจ้าเตรียมไว้แล้ว เบิ่งผักปังมีแต่ยอดใหญ่ๆเป็นจะได้กินเนาะผักปังนี่เนาะลวกบ้างหนึ่งเส้นปลาป่ะ นะ ผัก เบิ่งหมกพริกตัวนี้หมกพริกตัวนี้พี่น้อง จักไปใส่ไม่ตะหมาก นะ กากสากเลยอ่ะอุดมสมบูรณ์เต็มที่แล้วบ่เนี่ยลมหนาวมาแล้วลมหนาวมาแล้วพี่น้อง ไปเลาะเบิ่งจักวางจักข้าวหรือเป็นจังได แหล่งอาหารที่สมบูรณ์ของพืช เนี่ยเห็นบ่เนี่ย ตัวน่ะเงาใหญ่ๆนี่บ่งบอกถึงความแข็งแรงของลำต้นนี่บ่ล้มง่ายว่าเถอะ นะครับอีกแค่หนึ่งน้ำก็ลงไปแล้วเนาะบ่ล้มง่ายนี่ เริ่มออกมาแล้วมาคุ้งก้านแหล่เฮานี่ หมักบวบก็จะขึ้นเนาะ กลายเป็นข้างบวบซะละนักข้างเป็นงวยลงอีกละ อ่ะส่วนซุมนี้ก็ หน้าแรงก็คงจะยุบไปสำหรับพวกวานพวกเวิร์น เป็นวานจอดพี่น้องวานจอดก็คือวานที่ใช้รักษาแผลสดนั่นเอง นะครับเฮ็ดให้แผลหายเร็ว จะเอามาปลูก อือพี่น้อง นี่เด้เป็นหมากแล้วบัดเฮา ปลูกปีกายนี่ครับ ลิลิใบออกบ้างนะครับหลายโพด ก็จะเห็นเป็นหมากแล้วบัดหมากฮุ้งเฮาเบิดกินแล้ว หมากฮุ้งแล้วก็มีหมากพริกตัวบัดนี้ พี่น้อง เก็บกินไปเทื่อนึงเด้พริกขี้หนูนี่ขึ้นอีกอยู่นี่ อ่ะมันก็คงจะ ออกมาเรื่อยๆแล้วบัดนี้ครับ โอ้ยพี่น้องหมากพริกบัดนี้ มันเดี๋ยวว่าไปถือกับหมากพริกข้างแผ่นดินแถบนี่ อ่ะแสดงว่าโรงอาหารดีเนาะนะครับมีการบำรุงดี ที่ นักๆอยู่นี่ก็คือ ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนะครับหรืออินทรีย์วัตถุที่เฮาหมักเรียบร้อยนั่นเองนะครับเฮาเอามาใส่ปรับปรุงโดยเฉพาะดินขอบสาหรือดินก้นสาดินก้นสางดินส้มดินเปรี้ยวดินเหนียวจัดนะครับ เมื่อเฮาปรับปรุงด้วยอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเรียบร้อยแล้ว สภาพก็จะเป็นแบบพี่พี่น้องเห็นนี่แหละการเจริญเติบโตของพืช นะครับให้หมากให้ผลมันให้หมากให้หน่วย ชมจันทร์พี่น้องนะครับบ่เฮ็ดได้เฮ็ดข้างให้แล้วมัดพัดนี่นะมูนี่ พี่น้องบ่ดูนะ ต้นของเขา อ่ะมันหนักหมากเนาะ ละมุดละมิดก็คงจะ เข้าสู่ช่วงที่มันแก่แล้วละบัด อ่ะอันนี้เป็นต้นอีหลอกไง บ่ได้กินบ่ได้ใช้ประโยชน์ นู้นเป็นต้นใหญ่พี่น้อง ผลจากการที่เฮาปรับปรุงดินด้วยอินทรีย์วัตถุหรือปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกนั่นเองนะครับ อยู่ข้างล่างก็เป็นพืชเป็นผักเป็น พืชผักสวนครัวอยู่ข้างบนขึ้นไปก็เป็นผลไม้รากไม้มัน นะครับ พี่น้อง มาหุ้งแหละ มะเขือปลาไว้ก็เป็นหมากคือเขาพี่น้องขึ้นหมากขึ้นยังคือเขาเด้นั่นน่ะพูดอ่ะโอ้ตัวเตี้ยโอ้จะได้เก็บไป กินกับลาบกับปนละบัดเป็นหมากละมะเขือเขาบ่ได้ยายแก้วบ่ได้เบิ่งนี่พุ่นมีต้นใหญ่ๆ ปลูกปีกายนี่คือกันนะครับปลูกปีกายปลูกปีที่แล้วนี่นะครับ สลับมะเขือชะอมเฮามีบ่งลงแล้วบัดนี้ ออกยอดแล้วได้กินแล้วไปเลาะไปเบิ่งอีกดู เอาน้ำยังบ่ทันลงบ่ได้พี่น้องนะครับยังยังหลายอยู่น้ำ นี่ก็ละมุดนะครับอ่ะจะคมเนาะเดี๋ยวจะได้มาแต่ง เออ แต่งให้ มาแหนแดงเขาพี่น้อง โอ้ขอบหักตัวนี้แหนแดง ไว้ถ้าเป็นแรงอาหารป่า เป็นปุ๋ย อ่ะเลาะมาพี่น้องหกในกระยาหน้าฝนเนาะ มันจะเป็นประมาณนี้แหละหน้าฝน เนี่ยโอ้พี่น้อง เบิ่งยังไงก็สะอ่อนย่ำนั่นหมาก อุ่นตุนอินเตียน หมากเต็มเลยพี่น้อง ผลพ่วงจากการใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเขาปรับปรุงดินได้เนาะพี่น้องเนาะปรับปรุงดินได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้อ่ะ พี่น้องเบิ่งหมากของเขา นะครับพี่น้องเราเบิ่งอีกแหล่งอาหารของพืชที่ดีที่สุดก็คือดินนะครับพี่น้อง นะครับดินนะครับนอกจากจะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่ยึดเกาะของ ลำต้นแล้วนะครับยังเป็นแหล่งอาหารยังเป็นโรงอาหารนะครับ ดินดีมีอาหารพืชอุดมสมบูรณ์ มีสภาพ ที่เหมาะสมนะครับก็ส่งผลให้พืชเจริญเติบโตได้เนาะนะครับ โอ้ว่าสิมาห่อหมากบ่ทันได้ห่ออยู่ รู้สึกว่ามันจะดก หมากย่องละบัด อ๋อลงมามา พี่ หมากสีดาทับก็ยัง อุตส่าห์เป็นหมากอยู่อ่ะ เดี๋ยวก็จะได้เอาไม้มาค้ำขึ้นนะครับว่าที่ค้ำขึ้นหลายเที่ยวแล้วล่ะ บ่ท่านพ่อได้ค้ำนักหมากบัดนี้ หมาก ฝรั่งกิมจูนะครับพี่น้องพุ่นนะ พุ่นนะแม่นบ่เลยบ่ แม่น อย่าแต่ต้นมันล้มแล้วพี่น้องนะหมากหลายโพด แล้วไงได้เจ๊แก้ว เก็บออกอยู่ซุ่มมันขึ้นมาใหม่เก็บเลยนี่จังสิ เก็บออกอย่าให้เป็นเป็นหมากบัดนี้เฮาจงไว้แต่เฉพาะซุ่มที่เฮาสิเอา นะครับ อืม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 อ่ะ พี่นะครับจะมีการเอา ปุ๋ยมาใส่ ใส่ปุ๋ยเข้าไป พี่พี่น้อง กินบ่ทันเลยพี่น้องกินบ่ทันเลยหลาย ออกหมากดี ใส่ปุ๋ยเข้าไปน้ำปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแม่นเบิดเลยอินทรีย์วัตถุที่เฮาได้จากการหมัก ขี้งัวกับฟางเขานั่นเองนะครับเอามาใส่ เบิ่งกล้วยเฮาบัดพุ่น มีแต่ลำใหญ่ๆนะครับมีแต่ลำใหญ่ๆ มีแต่หวีใหญ่ๆ เอาคลิปนี้ที่นี้ก็น่าพี่น้องเนาะนะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพ้อกันไหมนะครับคลิปนี้ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับ ขวัญใจ ชาวทุ่งนะครับพี่น้องนะครับ จะนำสาระมาฝากพี่ฝากน้องมื้อนี้มาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนหลังจากฝนหยุดนะครับ ลมหนาววีวีมาแล้วเฮาสิมีแนวทาง ทำมาหากินจังไดปลูกผักซะตัวบัดนี้เนาะนะครับ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวนนะครับ ปาดมักสิดามา เอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ